ครับผมวันนี้เราอยู่กับ รถรุ่น XL+ Sport Trac นะครับ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของทาง Ford นะครับ ที่เพิ่มเติม เรื่องของจอนะครับ ภายในให้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยตัว XL+ Sport Trac ตัวนี้ครับ จะสนนราคาอยู่ที่ 689,000 บาทนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ มาพร้อมกับชุดแต่ง F150 นี่เลยนะครับ เครื่องยนต์ 2.2 160 แรงม้า 385 แรงบิดนะครับ นี่นะครับ กระจังหน้าก็จะเป็นตัวสีดำนะครับ แล้วก็มีลายแดงนะครับ ตรงนี้สามารถเลือกสีได้ด้วยนะครับนี่ครับ ตัวกันชนหน้านะครับ ก็จะเปลี่ยนยกเซตให้เลยนะครับผม ตัวที่ไฟหน้านะครับ ก็จะมีไฟ daytime มาให้นะครับ รวมถึงไฟโปรเจคเตอร์นะครับ แล้วก็ถึงไฟมัสแตงด้วยนะครับ แล้วก็มีครอบไฟหน้าตรงนี้ด้วยนะครับ นี่ นะครับ มาพร้อมกับ จมูกนะครับผมหรือสกู๊ปหน้านะครับ ตรงนี้นะครับอย่างสวยเลย นะครับ มาที่ด้านข้างกันต่อนะครับ พร้อมกับ ซุ้มล้อครับ ตัวนี้จะไม่มีหมุดนะครับ แต่เป็นเว้าให้นะครับ นี่ครับ ตรงนี้จะอยู่ที่ 6 นิ้วนะครับผม สีดำด้านนะครับ ตรงนี้ก็มาที่ ล้อแม็กนะครับ เป็นยาง Hankook นะครับ ขอบ 16 นะครับผม นี่ครับ สติ๊กเกอร์ด้านข้างตัวรถนะครับผม ครอบรองมือจับนะครับ ปลาย Ranger นะครับ แล้วก็คิ้วกันสาดนะครับ Ranger ราวหลังคาสีดำด้านนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับ sport bar นะครับ roll bar เหล็กนะครับ ตัวนี้เป็นของ Outlander นะครับผม แล้วก็มี ครอบฝาถังน้ำมันด้วยนะครับผม ของ Ranger นะครับ ด้านหลังก็จะมีครอบไฟท้ายให้นะครับ พร้อมสติ๊กเกอร์ 4x4 ครับนี่ครับ แล้วก็สติ๊กเกอร์ด้านหลังด้วยนะครับผม แล้วก็ดาบมือจับด้านหลังนะครับ เท่ๆแบบนี้เลย และก็มีกันชนหลังให้ด้วยนะครับ นี่ครับของ Outlander นะครับ พร้อมห่วงแดงนะครับ แล้วก็ปากนกแก้วด้วยนะครับนี่ครับ ตรงนี้ก็คือจัดแต่งครบให้ทั้งคันเลยนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็รอส่งมอบนะครับผม นี่นะครับสำหรับใครที่สนใจรถสวยๆแบบนี้นะครับยังไงทักเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับผม นี่นะฮะสำหรับใครที่สนใจก็กดติดตามกดไลค์ไว้ก่อนเลยนะครับ เพราะว่าเรายังมีรถสวยๆอีกเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวจะเอามาลงให้นะครับ อย่างเช่นตัวนี้ก็นะครับก็เตรียมส่งมอบนะครับผม นี่นะครับ แต่งทั้งคันเหมือนกันครับ ชอบคันไหนมากกว่ากันครับ ของฟอร์ดเนี่ยของแต่งเยอะมากนะครับ ถ้าอยากจะออกฟอร์ดนี่ต้องแบบ ดูหน่อยครับของแต่งชอบแบบไหนครับ บางคนชอบ F150 บางคนชอบ Spider อย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าบางคนก็ไม่ชอบชอบเดิมๆอะไรก็ลองเข้ามาทักพูดคุยกันได้นะครับผม ยังไงวันนี้น้องเบสขอตัวลาไปก่อนนะครับยังไงสวัสดีครับ